บทที่สิบสี่
บทสวดมหาสมัยสูตร เอ
วัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติปะคะวันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนนางสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตาทะ โหสิอายังโขภควาสาเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจมาเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุยเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังขันจยันนูนมยัมปิเยนะภควาเตนุปาสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัจเจกคาถาภาสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมัชชิตัง วาพาหังปสาเลยยปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโกเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสมโยปวนสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหาอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปรา เทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตาระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตตโนอุชุกามกังสุสารถีวเนตานิขเหตวาอิลิยานิราคันติปันทิตาติ อัทโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาคีรังเชตวาปริกังอินทคีรังโอหาจามะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขูมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายมูภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเลสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีปะกวันตานังเอตาปารมาเยวเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตาปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทสาธุกัง มนสิกโรธาภาสิสามีติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตาทโวจะ
สิโลกมนุสกัส
สามียถภูมิมาตถสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตามนาสาสะสุทธาวิปัสสนมนาวิรา ภิโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิรวัฏเวตโตอามันตยิสัตถาสาวเกสาสเรระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาตภิกโวเตจะอาตปะมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานาทัสสนังอัปเปเกสตมัตถคุงสาสังอัฏฐาสาตริงสังสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัตตสุงอัปเปเกนันตมัตถคุงทิสาสัพพาปุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาวกิตวานจักขุมาตโต อามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิกิราหิอนุปุพพโสสาตาสหสาวยักขาปุมมา กาปีระวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหสาเหมวตายาขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสา สาตาคิราติสาสายาขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสาสหัสสายาขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายาขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุสัต เวเวปุลลัสสะดิเวสนังพีโยนังสตาสหสังยักขานังปยิลุปาสติกุมพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนังปุริมันจติสังราชาทา ทาตารัตโถปสาสติคันธพานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหัปปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิโนตปปะสาสติกุมพันธานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหัปปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปักโขปสาสตินาคานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหัปปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจติสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยักขานังอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภาโว อินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมติสังทาตาระโททักขิเนนวิรุณโกปัจฉิเมนวิรูปักโกปุเวโลอุตตลังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตา จตุโรทิสาทัตทัลลมานาอัตถังสุวเนกาปิรวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคู วันจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินนุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิจิตตะเสโนจะคันทโพนะโอราชาทโนสโพ อาคูปัญจสิโกเจวะติมปรูเสียวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนังอาถาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหาตัชกากัมภสะกัมพลัสสตลาอาคูปาคาปายาคาสหายาติพิยามุนาทาตารัฏฐาจาคูนาคายสัตติโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคาราเช สหสาหรันติทิพาทิชาปากีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะ มัชฌปัตตาจิตตาสุปนาอิติเตสานามัง หพยันตทานาคราชานามาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปาหยันตานาคาสุปนาสรณะมะกังสุพุทธังชิตาวชิลหัตเถนะสมุททลังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาวิมาอสุราธานเวคสาเวปะจิตติสุจิตติจะมหาลาโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโลจนามกาสันในหิตวาภลิงเสนังลาหูพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมคะโสโมจะยัสสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทูเวยมาจันทัสสูปริสาเทวาจันทมาคูปุลักขิตา สุริยัสสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตานักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทวลาหกาวะสูนังวาสโวเสโทสักโกปาคาปุรินทโท ทเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอาถาคูสาภูเทวาชลมัคคิสิขาลิวะอาริธกาจโรชาจะอุมมาปุพะ นิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอเนชกา สูเลยยาลุจิลาอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตตมาพิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคานาลสะเวคานาสาสหโอทาตะไคหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหารักชามิสกาจยสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวานิมมานติโนอาคูอาถาคูปรนิมมิตาทเสเตทัสทากายาสัพเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวเยนะอาคันชุงเยจันเย สะทิสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคะตินนะมนาสวังทักทักเขโมคาตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสหัสพัมมโลกานังมหาพัมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตวิมากายโยยสัสสิโส ทาเสทะทะเสทะอิสลาอาคูปัจเจกวาสวัตติโนเตสัญจะมัชฌโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสมันทิยังเอถะคันหถะพันธถาลาเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลธมาโวมุจจิต ถะโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกันหเสนังอเปสยิปานินาจาละมามาหาจะสลังกตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธานยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวัตติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายาวกิตวานจักขุมาตะโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกะลุงสุตวาพุทธัสสะสาสนังวีตลาเคหิปักกามุงเนสังโฆโลมัมปิอินทยุงสัพเพวิชิตสังขามาพยาตีตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่สิบห้ามงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตะปุญญาธิการสา สัพพันตลายานิวารณสมัตถัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วัตติงสมหาปุริสา ลักขณานุภาเวนะอาศียานุพยัญชนานุภาเวนะอาทุตตระส ตะมังคลานุภาเวนะฉัพพันนลังสียานุภาเวนะเกตุมาลานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสังฆานุภาเวนะ เตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยะธัมมานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตตรธรรมานุภาเวนะอัตถังคิกมัคคานุภาเวนะอัฏฐสมาปัตติยานุภาเวนะชาลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจญาณานุภาเวนะทัสสะภลญาณานุภาเวนะ สัพพัญญุตญาณานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานุภาเวนะ สัพพะปริตตานุภาเวนะรัตนัตยสรณานุภาเวนะตุยหังสัพพโรคโสกุปัตถวะทุกขโทมะนัสสุปายาสาวินัสสันตุสัพพะอันตรายาปิวินัสสันตุสัพพสังกปาตุยหังสมิชันตุทีฆายุตาตุยหังโหตุสตวัสสชีเวนะสมังคิโกโหตุสัพพทาอากาสะ ปัปพะตะวะนมุภูมิคังคามหาสมุทธาอารักขกาเทวตาสตา ตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต นักขัตตยกภูตานังปาปักขหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยกภูตานังปาปักขหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเวนักขัตตยกภูตานังปาปักขหานิวารณาปริตัสสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัฏฐเว